เจ้าของวันเกิดนะ ชีวิตเกิดมาเป็นคน ชีวิตเกิดมาเป็นคนละจน จนละคนแค้นไปไหน เพราะเราเกิดเป็นคนไทย เพราะเราเกิดเป็นคนไทย เมืองศรีวิไลสวยงามดียิ่ง พระเจ้าตากสินมาได้พบกัน พระเจ้าตากสินมาได้พบกัน เมืองไทยนี่คือเมืองสยาม เมืองไทยนี่คือเมืองสยาม ยิ้มสวยยิ้มงามมาละกันนั้นนา หากใครได้มาพบผ่าน หากใครได้มาพบผ่าน ไทยเรานาเจริญมาลง หน้าพิศวงเมืองไทยของเรา หน้าพิศวงเมืองไทยของเรา เมืองไทยเฮานี่ เมืองไทยเฮานี่สัมพันธ์ไมตรีกับประเทศอื่นเช่นกัน เราโดนหน้ากันทุกด้าน ทุกด้าน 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 เป็นเมืองบ้านแม่นหมู่เฮา หมู่เฮานี้เป็นคนไทย หมู่เฮานี้เป็นคนไทย ต้องใช้คนไทย ต้องกินของไทย ท่องเที่ยวสนุกกันไป ท่องเที่ยวละสนุกกันไป เที่ยวในเมืองไทยละสบายอุรา ประหยัดเงินตราของเราทุกคน ประหยัดเงินตราของเราทุกคน อย่าสนของคนต่างดาว อย่าสนของคนต่างดาว ก็ไปมาเมาอย่าไปใส่ พื้นแผ่นดินไทยของเราทุกท่าน ทุกท่าน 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 เป็นเมืองบ้านแม่นหมู่เฮา หมู่เฮาละนี้เป็นคนไทย หมู่เฮาละนี้เป็นคนไทย ต้องใช้คนไทย ต้องกินของไทย ท่องเที่ยวสนุกกันไป ท่องเที่ยวละสนุกกันไป เที่ยวในเมืองไทยละสบายอุรา ประหยัดเงินตราของเราทุกคน ประหยัดเงินตราของเราทุกคน ทุกคนให้ประหยัดไปมา ทุกคนให้ประหยัดไปมา เพื่อพัฒนาเมืองไทยเฮา ช่วยกันปรับปรุงกับบำรุงทุกด้าน ทุกด้าน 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 ให้สมสัน แม่นชื่อเสียงละเจริญรุ่งเรืองเมืองไทยเรานี้ เจริญรุ่งเรืองเมืองไทยเรา รักสามัคคีกันไทยส่งเสริมของไทยเจริญเด้อ เจริญเด้อ Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you ไปใส่หน้าเจ้าของวันเกิดนี่นะ เนี่ย ถ้า Happy Birthday เพิ่นแล้วเพิ่นบอก โอ้ย อยู่พุ่นอยู่มาไหนเนาะ Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you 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 Happy Birthday to you ตี้มาลีตี้ โอ้ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก นี่เรามักหม่องนี้แหละ Happy Birthday ตบท้ายให้หมอ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เอานะครับ ผมขออนุญาตอวยพรวันเกิดให้น้องสาวตำทำบุญนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆ มีผัวใหญ่เป็นร้อย มีผัวน้อยเป็นพันเด้อล่ะเด้อ นะครับ รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ให้โชคๆ หมานๆ หาเงินคล่องๆ เด้อ ทั้งหมดเด้อ เอา รอบนี้เดี๋ยวปากต่อ